ทาทาฮูลาถ้าสิเล่าอยู่บ่
โลโลโน
เสียงมาตะไก่เลยวะ
สวัสดีใจแม่
สวัสดีเบิดมือ
โอ้ยอากาศแค่หอนแค่เอาเธอดูนี่นะนี่แม่ อยากได้สิ่งที่เย็นเย็นหวานหวานๆที่จะกินแล้วก็ชื่นใจแล้วก็ร่นลงจากตัวนี้ก็ทำให้ฉันชื่นใจที่สดชื่นเลยแม่ เพราะว่าฉันเฮ็ดเวียกทั้งวันและนี่เหนื่อยมากแล้วก็ทั้งข้างนอกทั้งข้างในมันก็ร้อนมากเลยนะ ใช้พลังเยอะมากนะแม่เข้าใจปะ
เฮ้ยให้ไปตากผ้าตะกร้าเดียวส่งหลายความหลายเรื่องหลาย
แม่นบ่ล่ะ
แม่สิบวชฟักทองให้กิน
แซ่บบ่ล่ะ
แต่ว่าต้มห้อนเด้ต้มฟักทอง ต้มบวชฟักทอง
บวชฟักทองอะนะเหมือนกล้วยบวชชีเนี่ยนะเอาไปต้มใส่กะทิแซ่บได้สมหญิง
อืม
โอ้ยอาทิตย์ที่แล้วแม่แม่แม่ไปฉี่ตอนนี้กล้วยบฉี่เดี๋ยวผูนี่ตุกตาบฉี่อะไรเนี่ย
ฉันบอกว่ามันเหมือนกล้วยบวชชี บวชฟักทองอะนะเอาฟักทองไปต้มใส่กะทิแล้วก็ซดร้อน
ที่มัน แมนบอกไม่จะบ้าอะไรรู้เปล่าอากาศคือหอนแต่ขนาดนี้ได้ใช้ต้มร้อนอีกแล้วก็อากาศก็ร้อนคอก็เมื่อยพอดีเลยอีเด้เด้
ๆแล้วเธออยากกินอะไร
อยากกินอะไรที่หวานหวานๆเย็นเย็นๆชื่นใจมืออะไรที่นะไอศครีมแม่ดูปากฉันดูไอศครีม
บอกว่าจะเห็ดปากแบบนี้ผู้ให้
เออ เย็นเย็นๆแม่ทำดิสิ
ให้เย็นก่อนค่อยกินก็ได้
ได้นะรอให้เย็นก่อนนะโอเค
แซ่บ อืม
ไม่ใช่ รอให้ฟักทองมันเย็นค่อย
ฟักทองมันเย็น
อ๋อฮะ
กินไม่ใช่ให้ให้เวลามันเย็น
ให้อ๋อโอเค นั่นแหละ โอเคป่ะ
มานี่
ไปไปไป
จับปรุง
อืม
นี่
เอาแม่พ่อแล้วบอก
พอแล้ว
แม่เราเหลืออะไรเหลือซ้ำนี่เอาให้เฮ็ดยัง
ไปแกงไก่แกงอ่อมใส่แกงใส่ไก่ใส่บักอือ
โอ้แม่ไปไปเป็นคนที่ประหยัดมากนะแม่เข้าใจปะคอยมากเด้
แม่ไม่ได้ประหยัดแม่ใช้ของแบบมีคุณค่าเพราะว่าถ้าทำหมดทั้งอันเนี้ยอันน่าจะกินไม่หมดเนี่ยบวชก็กินคนละถ้วยเคิงก็พอแล้ว
เสียดายใช่
อ
อืมื
ม
โอ้ยสมหญิงเอาเนื้อสมหญิงเธอจะเอาเธอเอาข้างในมันไปเยอะเกินเนี่ยนะนะ
มันโค้งเลย โอ้ยหมดเลย
หมดแล้วสมหญิงเอ้ยนี่ต้องปอกแบบนี้ให้มันตื้นที่สุดได้สมหญิง
เขียวๆอีกหน่อยนึงตื้นที่สุด
อ๋อใช่จ้ะ
เนี่ยมันอร่อยอยู่ตรงเนี้ยแหละผิวมันเนี่ยแหละ
สมหญิงต้องปอกเข้าข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่ที่อิหร่านมีไหมสมหญิงฟักทองนี่
ไม่มี
จริงปะอ้าวเป็นยังคือบ่มี
อะไรวะแม่
ฮะ
ลูกสาวเจ้าหันคำทำโง่ๆอีกแล้ว
ไม่ใช่ฟักทองอ่ะ มันเป็นพืชทั่วไปทำไมถึงไม่มี
น่าจะ นะ
ของเรามีมีอีกแบบหนึ่ง
แบบลูกสวยๆเหลืองๆเนี่ยเหรอ
เรือเหลืองใช่
แม่เคยเห็นอยู่
ทองไม่มี
อ่าแสดงว่าบ้านเธอไม่มีเมล็ดฟักทองที่กินเล่น
มีดิ
อ้าวไม่มีลูกฟักทองจะมีเมล็ดได้ไง
ก็บอกว่าอันนั้นน่ะไม่ใช่แบบนี้ของเราอ่ะอีกแบบหนึ่ง
แต่ก็เป็นฟักทองเหมือนกัน
ฟักเหมือนกันนะไม่ใช่ฝักทองแบบนี้
อ้าวไอ้ฟักนั้นเม็ดมันกินได้เหรอ
กินได้เคยกินแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรอที่บ้านเราอ่ะเคยกินเออเธอจำอะไรไม่ได้
จริงเหรอ จำไม่ได้ว่ะ
อีหลานลูกสวยกว่าเนาะ
แม่เห็นอยู่
อืม
ต่างประเทศเหมือนกัน
แม่เปลือกมันมันมันใช่ไหมคะ
มันมันค่ะเอาออกนิดนิด
มันแค่ไหนคะ
มันมันมันเลย
มันมากไหม
มันมาก
มันซับนี้ปะ
มัน ใช่
เอวพร้อมมากมาก
ลำคาญบอกกันเลย
เออ
ใช่รอบหน้าไม่ถาม
ห้ามทำอีกว้าย
ว้าย
เฮ้ย
นั่น
เอาคืนใช่ไหมสอน
แม่สอนว่าสมหญิงทำแม่ก็ทำอย่างนี้ไง
แม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้สอนแม่เมื่อกี้เอาคืนนะเว้ย
เธอตกใจเหรอ
เออ ไม่ตอนนี้เห็ดอย่างครับ
ทำเป็นชิ้นไง
ทำเป็นชิ้น
ใช่
โอ้ลืมไปไม่เคยซื้อให้สมหญิงกินเลยที่กรุงเทพอะ
ไม่เคยเอาอันที่ดีๆ ไม่เคยซื้อให้กินนะแม่นะ
ซื้อยังไงให้กิน
ไม่เคย
สมหญิงเล็กไป โอ้คือสั่นของสมหญิงอะทำไมเธอทำสั้นจัง
ทำยาวๆอย่างนี้
ดูตัวอย่างสิเอาของเอาตัวอย่างของแม่วางไว้
ทำเสียงยาวๆมันจะได้สวย อะไร
แม่นี่อะไรนะ
ฟักทอง
อันนั้นน่ะ ฝักดำ
ก็
เห็นรอยยิ้มมันไหม
เวลาเธอบ้าอะไรฉันนะแม่ไม่เข้าข้างหรอก ฉันเป็นลูกสาวเขา
โอ้ยเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ตัวเห็นตัวจริง
เห็นแต่เด็กไง
โอ้ยเห็นเด็กๆก็มันก็น่ารักเลยตอนเนี้ยน่ากลัวค่ะ มันน่ากลัวแม่ไอความอร่อยไม่เท่าไหร่อะมัน
นะว่าเราก็อย่าไปดูสิ
มัน อะไรนะโอ้โหแม่แม่
ก็อย่าไปดูมันสิ
บางทีหาไม่เจอมันอยู่สายเนาะแม่เพราะว่ามันดำไง
ครั้งหน้าเธอก็เปิดไฟสิ
เออเคยดูน้ำผีไหมล่ะ
ไม่เคยดู
เป็นตายานโพดแม่เออดูเนี้ยมันดำมีคนยาวๆด้วย
เชื่อมันบางไปนะ
อยากได้แบบไหน
อยากได้ทั้งยาวทั้งหนา
แม่
อืม
จัดการเลย
มันไม่สวยไงมันหนามากมันก็ไม่สวย
ไม่ใช่คอยบ่ไหว แม่นี่ต้มใส่กะทิไม่ใช่เหรอ
ใช่
เราไม่เห็นใส่กะทิเลยกะทิอยู่ใส่
อยู่นั่นแหละ ไหนล่ะ
อยู่ไหน
แม่ซื้อมาแล้วได้เก็บไว้
เก็บไว้ในโกดังของมัน
แปลใบเตย
บอกแล้ว
อ๋อ บอกแล้ว
เอออีแม่
อียัง
จะเอากี่ใบจ้า
เอาจากสามใบ
ได้จ้าโอ๊ยลำบากจริงๆ โอ้ยคือหอมแท้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กินออก
ไม่ใช่ เราอยู่ข้างหลัง
เป็นหยัง
เราคนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ได้กินเหรอ
กินจะออกกันดิ
ได้กินบ่
เปรี้ยวเลย คือหนามน้ำยัง ผมคอ
ว่ามันหวานอากาศร้อนแม่ จริงๆแต่ฉันออกไปน้ำแข็งมาวางไว้ตรงนี้นะจิมมี่ฉันอะทำน้ำทำให้น้ำน้ำแข็งมันละลายหมดเลยจ้ะตอนนี้จิมมี่ฉันมันแดงเลยอะจิมมี่ฉันมันร้อนนะคะอุณหภูมิมันสูงมากเลยตอนเนี้ยแม่อย่าแม่ใส่คอยไล่เด้ อีไง ไปเตยสามไป
ยังบ่ล้างเลยไปล้างก่อน
หัวหูจันไหน
โอ้มันแห้ง
จ้า โอ้ยแต่นี่ก็หมอไงล้างแล้วทุกคน
ล้างแล้วมาตัดเป็นท่อน
ตกใจเหมือนอุ้ยเนาะเออ
ถ้าเธอฮูลาเธอสิเลิกอยู่บ่
ๆโลกโลกดู
เลิกอยู่เท่าไหร่แล้วคิวอ่ะเลิกอยู่
กะทิลง
เอา
เขย่าสิเขย่าก่อน
แข็งแต่ว่า
เอาจะไปใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นเขย่าเขย่าก่อน
เหรอ ใครยาวอ่ะ
เขย่าขวด
อ๋อโอเค
อ่ะ
น้ำมันออก
อืมเขย่าก่อนเอาละสมหญิงมันจะเป็นฟอง
มันเมื่อกี้ทำอะไรนะ ไม่ใส่
อย่าทานลุ้น
เทลงหมดเลย
อืมเทม
ไม่ได้ใส่ข้างหน้าเลย
ไม่รู้ตอนเนี้ยฟังเนี่ยไม่รู้จะ อะไรนะอะไรนะ
เอาไว้โรยหน้าสีครึ่งหนึ่ง
เออ อ่ะตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย
มันจะได้ สีสวย
แต่นี่คอยก็บ่บ่ฮู้ดอกว่าฟังผู้ใด <laughs> นี่ผม
ตั้งไฟเอาเอาออกออกก่อน
เอาออกก่อนถ้วยหนึ่งได้สมหญิง
เอาใส่ถ้วยก่อน ไว้ใส่หน้าเวลามันสุกแล้วมัน
แม่ให้อย่างต่อ
ต้องให้มันร้อนให้ใบเตยมันออกกลิ่นหอม
ให้ไปเตยออกจะได้กินหอมออกนี่ออกอันนี้ไม่ได้ใส่ออกได้ไง
ใช่
ให้กลิ่นใบเตยมันออก
ให้หอมกลิ่นใบเตยก่อน
อ๋อ แล้วก็
ค่อยเอาฟักทองลง
แล้วก็
อืมเออเอาเกลือใส่
เออใส่เกลือไปละเออ
เออใส่เกลือนิดนึง
เออจะได้มันมัน
จะได้มันมัน
แม่คนปะคนปะ
ไม่คนก็ได้ให้มันร้อนก่อน
มนุษย์ได้ปะ
อืม
มนุษย์ได้ปะ
ได้อยู่ คนให้มันร้อนให้กลิ่นใบเตยมันออก หอมหอมๆแล้วก็เอาฟักทองลง
เดือดแล้วบ่
เสร็จแล้ว
โหให้เฮ็ดยังแล้ว
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้นะ เผลอนิดนึงแล่งนั่งไปเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
อันนี้ไปล้างก่อน
เกิดขึ้นมาจะแมนมันยากมันจะแม่นลำบากเกิดมาเป็นคนต้องดิ้นรนงานห่างห่างห่างเออละ
โอ้ยเอานี่ไปล้าง
แม่อันนี้กินไปเตยเหรอ
นั่น กินใบเตยกับกะทิมันจะเข้ากัน
กินไปเตยเหรอ แม่บอกว่า แม่ อันนี้กินปกติเหรอฮะใบเตยเหรอใช่
เหมือนไม่ค่อยมั่นใจ เธอชอบทำให้แม่งงไง
สีมันน่ะสวยนะ
เออ
นะแม่ใส่น้ำตาลได้ปะ
ได้แล้ว
เออเนี่ย
เออ
เออ
แค่เนี้ยช้อนเดียวพอ
พอละเออพอละ โอ้ พอละนี่
พอแล้วพอแล้ว อันนี้ก็หวานเกินแล้ว
อืม
อืม
อากาศร้อนขนาดเนี้ยเราก็ต้องสวดลำน้ำร้อนนะร้อนนะร้อนนะร้อนขนาดเนี้ยมันเป็นจังได
แซ่บ
ขนาดยังไม่ได้สดเลยนะ
เธอเอ็นใส่แม่เยทามาเยทาก็เอ็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ดู
หวานแห้งวะ
บานเลย
แซ่บ
เนาะ
อืมนะไม่วางกันไปมา
ก็ไม่หวานเกินไปเหรอ
ปิดไฟเลยแต่มันเละ
อ๋อได้จ้ะ ได้จ้ะฮ้อนฮ้อนเย็น
สด
อืม
เย็น
ทอน
ปาด
สมหญิงจะกินบวชมันต้องสดร้อนๆนะสมหญิง
ได้จ้าขนาดคนก็ยังไม่ได้สดเลยนะแค่นั่งยืนตรงเนี้ยตักเลยนะเหงื่อแตกหมดแล้วค่ะอย่าท่าไปสดเองเด้อ
ๆฮะ หอมแล้ว เติมกะทิลงนิดนึงกะทิสด
อืม มา เอาถ้วยแบ่งเหรอ
เอาถ้วยแปรงมา
โอเคจ้า
อืม
มาเอ้ย
ชิมสิ ชิมให้เพื่อนดู
ไหนดูซิอยากรู้ว่าความห้อนของมันอะพานหรือเปล่า เพราะว่าเย็นแล้ว
สมหญิงเขาบอกว่าเวลาเราร้อนอ่ะ <laughs> เวลาเราร้อนถ้าเรากินอะไรร้อนๆอ่ะ
น้ำลายแตก
จ้าผสมหญิง
ยำ ยำมันจะแซ่บเนาะอันมันลายแตกตัว
อืมพอดีมากเลยแม่เมื่อกี้สดน้ำเฉยๆใช่ไหม มันก็
ก็ชอบสังเกตหน้าแม่
แม่จากปีที่แล้วเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ ปีที่แล้วสุภาพกว่านี้เยอะ
สมหญิงแหละพาแม่ทำ
โอ้ย
โอ้ย